สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆนะครับสวัสดี เอฟ ซี ต้าแมคโครเสมิงทุกท่านครับผมเอาเอาเห็นอย่างนี้อาจารย์ เอา มาพบมาเจอกันอีกแล้วครับกับต้าแมคโครเสมิง Excavator นะครับผมโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย มาเยือนจังหวัดจันทบุรีอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมต้าแมคโครเสมิงมาแล้วครับผม โอ้โห จับแทบไม่ทัน เดินทางมาไกลครับ เดินทางมาจากสุราษฎร์นะครับมาเจอแมวสามตัวนะครับวันนี้ เดี๋ยวให้ชมให้ครบให้หมดครับแมวสามตัวนะครับก็ขอสวัสดีพี่บอยเป็นทางการนะครับกับต้าแมคโครเสมิงนะครับ กับ Cat สามสองสาม จี ซี ครับ New Logo กำลังทอยดินอยู่นะครับนี่อยู่ล่างสุดครับตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เราได้เจอชุดสไปสไปเดอร์แมนแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับ เทคนิคเหลือหลายครับวิชาเนี่ยนะครับอาจารย์บอยครับ โอ้โห วันนี้ก็จะไม่มีเสียงหน่อยนะครับเป็นหวัดครับพี่น้อง ไม่ใช่โควิดนะเช็คสี่รอบแล้วครับ ตอนจะเข้ามาหาพี่เขาก็เช็คให้ดูแล้วว่าไม่มีครับผม เอา มาดูงานทอยครับกับงานปลูกนะครับตัดเขานะครับปลูกทุเรียนเนาะนะครับแต่พี่บอยข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับฝั่งนี้จะขุดสระนะครับ ดินแดนตรงนี้ก็เมื่อก่อนเป็นที่ขุดพลอยครับ โคตรสวยครับ Cat New Logo ของเราโอ้ยอาจารย์ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอาจารย์ โอ้โห ดินสีสวยครับอยู่กันเป็นเดือนแล้วครับตั้งแต่เจอกันวันแรกนะครับที่ย้ายรถเข้ามานะครับ ก็เดือนครึ่งแล้วครับเดือนกว่าแล้วนะครับ งานใหญ่ครับ เดี๋ยวค่อยโชว์เนาะเดี๋ยวค่อยโชว์ดูอาจารย์บอยก่อนครับเดี๋ยวให้เห็นทั้งหมดเลยนะครับเอาแล้วเอาแล้ว อาจารย์อาจารย์ เดี๋ยวบังเก่งอร่อยแซ่บตามมาครับพี่น้อง สุดๆจริง โอ้ย สุดๆสุดๆวันนี้ แค่คลิปแรกมาเดิมเปิดหัวครับ นี่เดี๋ยวให้ดูทั้งสามเลยแมวทั้งสามตัวครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายนะครับเดี๋ยวไปสวัสดีพี่ๆเขาด้วยนะครับโอ้โห สุดจัดครับวันนี้แมวสามตัวอยู่ที่เดียวกันมันก็สุดๆเลยครับพี่น้องโอ้ย อย่า เสียงเดียวคนภาคเป็นหวัดอ่ะนะครับโอ้โห สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมโอ้ต้องระวังครับงานนี้ อยู่ใกล้ไม่ได้จ้านะ โอ้ย เป็นหวัดก็เป็นหวัดมาเนี่ย สุดๆครับ บอกเลยสุดๆงานนี้เนี่ย ไม่สุดไม่ใช่ครับโอ้ สุดๆครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับพี่น้อง กับแคทสามสองสามพีอูโลโก้ครับโอ้โห ทีมงานไกรฤกษ์นะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ มาทีไรไม่มีเสียครับ บุ้งกีใหญ่ๆนะครับรถใหญ่ๆเนี่ยดูยังไงก็มันครับแมวเรา ไปไปจานใจ วันนี้มีคอนเทนต์แน่นอนครับวันนี้ ตายตายแบบเนี้ย มาตามหาสไปเดอร์แมนครับ ไอ้ยา วันนี้ตากแดดยังไงก็ยอมครับวันนี้ เพื่อได้อยู่กับทีมงานนะครับพี่น้อง วันนี้ใช้คุ้มไปเลยนะครับ ใช้ให้คุ้มนะครับโอ้โห บุ้งกีใหญ่จัดเต็มอุ้มดินสวย หาที่ไหนได้พี่น้องอุ้ย ดูครับ พระกำลังความดุดันนะครับโอ้โห สุดจัดทั้งสาวครับ แบ่งงานแบ่งหน้าที่กันชัดเจน แค่ sample เปิดหัวนะพี่น้อง นี่แค่ sample นะนะครับ ยังสุดขนาดนี้นะดูดูจะทำอะไรอีก ท่อแต่งครับ ปีนแล้วปีนแล้ว ดูครับมุงคีใหญ่ซัดแต่ละทีนะเสียงอืออือ นะครับ แมวสามตัวอยู่ที่เดียวกันมันก็สนุกแหละครับพี่น้อง ไอ้ อาจารย์ โชว์อะไรอีก โอ้ย สุดๆครับพี่น้อง เอาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะนะครับ นี่แหละครับยอมเลยแล้ววันนี้ตากแดดเป็นลูกไข่เป็นสบายก็ชา จัน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว สุดๆครับพี่น้องวันนี้ โอ้โหนี่แค่เริ่มนะแค่เปิดหัว ยังมันขนาดนี้ครับพี่น้อง วันนี้อยู่กันทั้งวันแล้วครับ ไม่เน้นอะไรความรู้ครับเน้นหาครับเน้นหาเน้นหา ดูครับพลังจัดเต็มอุ้มนะครับดูครับดูการโยนดิน ฝีมือโคตรเหลือลายอุ้ย สุดๆครับอาจารย์บอยเนี่ย นะครับต้องเรียกอาจารย์แล้วนะครับ บันท้ายระเบิดระเบ้อนะครับเดี๋ยวบางเก่งอร่อยแซ่บเราตามมาครับพี่น้อง ได้เจอกันทุกคนแล้วครับวันนี้ โอ้ ไม่เสียใจครับที่ได้มาวันนี้นะครับโอ้โหมาทีไรคุ้มทุกทีครับ สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห เอา เอาแบบกันมันๆครับ สนุกสนุกนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกครับกับคลิปต่อไปเนาะ นะครับแค่เปิดหัวก็สนุกขนาดนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าเม็คโคสะเมิงบอย Excavator นะครับหรือหกล้อจันทบุรีนะครับ ทีมงานไกรฤกษ์นะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะเอาสนุกสนานเฮฮาครับ bye bye see you again tomorrow นะครับสวัสดีจังหวัดจันทร์นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ เซโยไฮโยนาระนะครับสวัสดีครับ